สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel ครับ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ Football Topic ครับ กับ หก แข้งดังของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่ไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ครับ นับตั้งแต่ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์โดยในช่วงนี้ครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแบ็คขวารองกัปตันทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายครับกับสัญญากับทีมหงส์แดงนะครับและก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใดครับทำให้ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมอย่างเรอัลมาดริดมาโดยตลอดนะครับ โดยนะครับก็เรียกว่าหากนะครับย้อนกลับไปนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยมีนักเตะดังมากมายที่ย้ายออกนะครับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ ไม่แน่ครับ การย้ายทีมครั้งนี้เนี่ยหากเกิดขึ้นจริงเนี่ยก็อาจจะซ้ำรอยกับ หก บทเรียนครับที่วันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงนั่นเองครับมาเริ่มต้นที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือดาวเตะอย่างคีวินคีแกนครับที่เรียกได้ว่าตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมฮัมบูร์กครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่นสักเท่าไหร่ครับสำหรับดาวเตะรายนี้ โดยในเวลานั้นครับมีดาวเตะซีเนียร์ของฮัมบูร์กเนี่ยมองว่าคีแกนครับจะสร้างความขัดแย้งในห้องแต่งตัวนะครับของทีม เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้เล่นชาวต่างชาตินั่นเองครับโดยหอกทีมชาติอังกฤษครับถูกไล่ออกจากสนามในเกมเปิดตัวนัดกระชับมิตรทันทีครับคีแกนเนี่ยก่อเรื่องฉาวครับด้วยการต่อยผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับจนถูกแบน แปด สัปดาห์ด้วยกัน ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะพาทีมคว้าแชมป์ลีกครับในรอบ สิบเก้า ปีก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วครับเจ้าตัวเนี่ยดันไปขัดแย้งกับกุนซือของทีม และถูกปล่อยตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ มาที่รายที่ สอง กันดีกว่าครับ นั่นก็คือครับเพชฌฆาตหน้าโหนดอย่างเอ็นรัชครับที่ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมม้าลายยูเวนตุสนั่นเองครับ โดยตำนานดาวเตะทีมชาติเวลส์ครับใช้เวลาอยู่อิตาลีเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับฝากผลงานไปแค่ครับ สิบสาม ประตูจากการลงเล่น สี่สิบ เกมในทุกรายการ ก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาลงเล่นกับลิเวอร์พูลอีกครั้ง โดยรัฐเนี่ยยอมรับว่าคิดถึงบ้านเกิดอย่างหนักครับ ตลอดเวลาที่อยู่อิตาลีครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับว่าคิดถึงบ้านมากๆครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่ได้ลงเล่นให้กับทีมอย่างม้าลายยูเวนตุส เพราะว่าเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมครับ ถึงแม้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่สามารถปรับตัวนะครับ แต่ก็สามารถครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยพัฒนาครับจนกลายเป็นสุดยอดดาวยิงได้นั่นเองครับมาที่คนที่ สาม กันดีกว่าครับ นั่นก็คือไมเคิลโอเว่นครับที่ตัดสินใจย้ายจากลิเวอร์พูลครับไปลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดในปี สองพันสี่ ครับ ตลอดเวลา หนึ่ง ซีซั่นในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวครับ โอเว่นเนี่ยยิงได้เพียงแค่ สิบหก ประตู จากการลงเล่น สี่สิบห้า นัดครับ และมีโอกาสลงเป็นตัวจริงเพียงแค่ ยี่สิบหก เกมเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ผลงานเปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่ครับ แต่ก็ถือว่ายังมีผลงานที่โอเคนะครับ จนในปี สองพันห้า ครับ เรอัลมาดริดเนี่ยตัดสินใจครับเซ็นโรบินโญ่ครับเข้ามาแทนที่ครับดาวเตะรายนี้และเจ้าตัวก็เรียกว่าเริ่มครับถูกนะครับขับออกจากทีมจนสุดท้ายครับต้องหวนกลับมาลงเล่นในอังกฤษอีกครั้งครับกับทีมอย่างนิวคาสเซิลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนแขวนสตาร์ทกับทีมอย่างสโต๊กในปี สองพันสิบสาม นั่นเองครับมาที่คนที่ สี่ กันดีกว่านะครับก็เป็นสุดยอดดาวยิงอย่างเฟอร์นันโด ตอเรสครับที่ตัดสินใจ ย้ายไปลงเล่นให้กับเชลซีในปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งดีลครับที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยใจหายพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับแฟนบอลหลายคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าตกตะลึงครับกับค่าตัวนะครับมากกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ในเวลานั้นที่เชลซีเนี่ยตัดสินใจเซ็นสัญญากับเฟอร์นันโด ตอเรสครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ยกองหน้าทีมชาติสเปนเนี่ยฟอร์มตกอย่างต่อเนื่องครับและแน่นอนว่าเจ้าตัวครับก็เรียกได้ว่าการย้ายทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นดั่งหวังมากสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าอาจจะไม่ดีเท่าสมัยอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับแต่ก็มีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันสิบสอง เนี่ยประดับรางวัลนั่นเองครับมาที่รายที่ ห้า กันดีกว่าครับนั่นก็คือฟิลิเป้ คูตินโญ่ครับสุดยอดพ่อมดน้อยทีมชาติบราซิลครับที่ตัดสินใจย้ายจากลิเวอร์พูลครับไปลงเล่นตามความฝันกับบาร์เซโลนาในปี สองพันสิบแปด ครับโดยลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกได้ว่าได้กำไรและก็ประโยชน์อย่างมากครับสำหรับดีลการปล่อยตัวคูตินโญ่นะครับโดยอดีตจอมทัพแซมบ้าเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างล้มเหลวกับบาร์เซโลนาครับทำได้เพียงแค่ ยี่สิบห้า ประตูแล้วก็ สิบสี่ แอสซิสต์ครับจากการลงเล่น หนึ่งร้อยหก เกมแถมยังโชคร้ายประสบปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ถูกปล่อยตัวยืมให้กับหลายสโมสรเนี่ยยืมตัวใช้งานนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังคงกลับมาหาฟอร์มเก่งไม่เจอครับถูกหลายสโมสรเนี่ยดึงตัวไปร่วมทีมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแข้งพเนจรในเวลานี้ครับและสุดท้ายครับรายที่ หก ครับนั่นก็คือซาดิโอมาเน่ครับที่ตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลเนี่ยไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับโดยแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนเนี่ยค่อนข้างเสียใจกับดีลนี้นะครับเพราะมองว่าซาดิโอมาเน่เนี่ยยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลในเวลานั้นครับแต่ก็ต้องเข้าใจถึงความทะเยอทะยานของเจ้าตัวนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ประสบความสำเร็จกับทีมมามากมายนะครับโดยการย้ายไปลงเล่นให้กับบาเยิร์นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยคาดหวังเอาไว้อย่างอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามาเน่อยู่กับบาเยิร์นได้เพียงแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้นครับยิงได้ สิบสอง ประตูจากการลงเล่น สามสิบแปด นัดครับและเจ้าตัวเนี่ยก็มีปัญหานะครับกับเพื่อนร่วมทีมอย่างลีลอยซาเน่ครับจนถึงขั้นชกต่อยครับจนสุดท้ายเนี่ยก็ถูกปล่อยตัวให้กับอัลนาเซอร์สโมสรในซาอุดิอาระเบียเนี่ยคว้าตัวไปร่วมทีมนั่นเองครับโอเคครับก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับ หก นักเตะที่ตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลและไม่ประสบความสำเร็จมากสักเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็อย่างไรก็ต้องเคารพการตัดสินใจนะครับของบรรดานักเตะเหล่านี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม